สวัสดีครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมมาส่งสินค้าทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ อ่าก็วันนี้ก็เป็นเครื่องหยอดข้าวนะครับกับกับผานพรวนห้าขานะครับ เครื่องหยอดข้าวก็จะเป็นสี่แถว จานคู่ลูกปืนนะครับ จานคู่ลูกปืนใส่รถไถนาเดินตาม รุ่นนี้หน้ากว้างที่อยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับหน้ากว้างอยู่ที่หนึ่งเมตร ระหว่างห่างของขาจะอยู่ที่สามสิบเซนนะครับสามสิบเซนนะครับผม จานแหวกขนาดสิบสองนิ้วใหญ่นะครับจานแหวกสิบสองนิ้วใหญ่ ลูกปืนนะครับจานแหวกสิบสองนิ้วใหญ่นะครับ ความสูงจากพื้นประมาณหกสิบเซนได้นะครับตัวนี้ ค่อนข้างจะสูงนะครับ ถังข้าวก็ถังใหญ่นะครับใส่ได้ประมาณถังละสิบกิโลนะครับ นะครับจานข้าวด้านในเจาะมาให้สี่รูนะครับผมเจาะมาสี่รูจานจะลงเป็นหลุมเป็นกอนะครับจานที่ติดมากับตัวเครื่องจะลงเป็นหลุมเป็นกอนะครับผมห่างประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนนะครับ ส่วนจานที่แถมให้นะครับ จานที่แถมให้นะครับตัวนี้ ตัวนี้จะเจาะมาแปดรูนะครับมาแปดรูจะลงเป็นหลุมนะครับ จะลงเป็นหลุม เอ้ยพูดผิดนะครับจะลงแบบโรยนะครับ นี่ จานคู่นี้จะลงแบบโรยนะครับข้าวจะลงถี่กว่าเดิมนะครับ จะโรยมาเลยนะครับตัวนี้ ติดในทางนี้จะลงเป็นกอเป็นหลุมครับ นี่คือด้านหลังนะครับ อันนี้ก็ขากบ กบ ดินให้ไปกบข้าวนะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเบรกนะครับ ส่งลูกค้านี่อยู่ที่อำเภอ เอ่อ อำเภอห้วยแถลงนะครับจังหวัดนครราชสีมาครับผม ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ราคานี้ก็ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ส่วนผานพวนนะครับ ตัวนี้ส่งลูกค้า อ่าอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับ นี่นะครับ ห้าขา เอ ครับ หน้ากว้างประมาณเก้าสิบเซนนะครับตัวนี้ ความสูงจากพื้นประมาณสัก หกสิบเซนได้นะครับ ขาก็สามารถเลื่อนปรับขยับได้นะครับ ขันน็อตสี่ตัวเลื่อนปรับได้นะครับตัวนี้ ราคา สามพันเก้าร้อย บาทนะครับยังไม่รวมจากค่าจัดส่งครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรสั่งจองหรือว่าสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ ครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนออยู่เรื่อยๆครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ